หลวงปู่คะ ลุงเฟื่องมากราบลาค่ะ หนูว่าตอนนี้รถนิติเวชน่าจะนำร่างลุงเฟื่องมาถึงวัดแล้วค่ะ
เอ็งมาแล้วเหรอไอ้เฟื่อง